สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเด้อพ่อพ่อกับส่องสานีป่ายามบรรยากาศยามแลงๆท่านผู้ชมเอ้ย เมื่อนี้เจ้เพิ่นก็พามาพามาอัน มาเลี้ยงอันตัวเงินตัวทองว่าซะ มากับอันเจ้กับเฮียเพิ่น ไปเบิ่งไปส้มนำกันเด้อ มาแล้วมาแล้ว โอ้เพื่อนน้องเพียรเหรอ <laughs> อ้าว
ชนกันแล้วชนกันแล้ว
เอาเอาเอา
ไปชนกัน้
โอ
มันกำลังจะกินเลย
นี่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 
โหขึ้นมาแล้ว
ไปไปเร็ว
ไม่ให้งูกันเป็นตัวทอง
นี่งกมากเลยซื้อสองแถว
มาเร็ว
แล้วไปให้ตรงไหนอีก
นี่เนี่ยให้ตรงนี้เนี่ย
อ๋อ
ฝั่งนี้ไม่เยอะ
โหมีแต่ตัวใหญ่ๆ
คุณมาดูน้องเร็ว
มีปลาด้วยเนาะปลาเยอะมากเลยอะ
ปลาขนมปัง
มาปล่อย มาปล่อยอันมาเอาขนมให้ปลากิน ปลาหลายหลายตอนนี้
ต้องกินหรือเปล่าวะ
เออ
เอาไอปลานี่กินหมดเลยว่ะ
น้องน้องพิมพ์น้องเพียรอันนี้นาทีวาสนีเรียกเพิ่นตะกี้แหละคุณผู้ชม
มานี่มานี่มานี่กินอ่ะ
อันนี้เรามาเดินสวนยามแลงเนาะ มาเดินสวนยามแลง อืมปลา
ไม่ต้องเอื้อมลงไปเยอะโยนไปเลย
อ้าวมันลอยไปแล้ว
เออเอาโยนเอา
แล้วก็ไป
ตอนนี้กำลัง เอาอันขนมให้ปลากินแล้วก็ให้ตัวเงินตัวทองเนาะปลาตัวเงินตัวทอง
นี่นี่มาแล้วนี่
เฮ้ย เฮ้ย
ไปเร็วดิฝั่งนี้ดิ รอเลย รอเลย
เพียดเพียด
ปลาดูคนหนึ่ง
น้องเพียดออกมาดิ
ดูนี่มาอีกตัวแล้วนี่
<coughs>
รอก่อนเอ้ยเอ้ยเอ้ย้
โอ
อ่ะไปไปเลี้ยงตรงนู้นมั่งเร็ว มีหลาย
ตอนนี้กำลังมา มาสวน มาเที่ยวสวนสัตว์ จักมาเที่ยวสวนหยังดอกสนี่กะเว้าผิดเว้าถูกขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ <coughs> เห็นน้องเพียร ตอนนี้น้องเพียรกำลังเกลือ เกลือปลาผู้โอ้
โอ้ตอนนี้น้ำมาก
น้องเพียรน้องเพียร
เออตรงนี้ไม่มีเลย
น้องเพียรสวัสดีค่ะ
อ่ะน้องเพียรสวัสดีค่ะก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะก่อนโอ้โหสวยมากค่ะ
ตรงนั้นแหละตรงนั้น
ตอนนี้มา มา มาเที่ยวสวนสวนเด็กน้อยลินั่นแหละมาเอาอาหารให้ปูให้ปลากินหลังจากเลิกงานเนาะหลังจากเลิกงานแล้วสนี่ก็มากับเพิ่น
ตรงนี้ค่ะ
จังหน่อยสนี่ก็เมื่อแหละพออยู่ใกล้ๆบ่อนเฮาทำงานนี่เองเนาะบ่ได้ไกล
นี่มัน
อืม
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ดิ
นี่สิเป็นตัวเงินตัวทองคนมาเที่ยวมาเล่น อืมอืม
ระวังตก
บรรยากาศบรรยากาศรอบๆกะคนก็มาหลายโอ้ยบายขี้นก บายขี้นก
มีนกอ่ะ
ปลาปลาสมาหลายแท้นี่อยากกินปิ้งเด้ <laughs> อยากกินปิ้งปลาโอ้เป็นแผ่นเป็นแผ่น
โน้นโน้นว่ายมาแล้วโน้น
อู้เฮ้ยตัวเงินตัวทองบ้านเฮาบ่มีเด้อแบบนี้เนาะบ้านเฮาบ่มีเด้อแบบนี้อุ้ยเป็นตาย้าน <laughs> ปลาก็หลายแท้หลายว่าบ้านเฮาก็บ่มีดอกปลาหลายปานนี้ป๊าดท่านผู้ชมปลาเยอะแยะเยอะแยะอยู่
มาหมาเดี๋ยวเรียกมาหมามา
เอาอีกเปล่า
เอา
อ่าน้องเพชร
เต้นดิ
น้องเพชรเอาดิ
เต้นก่อนเร็วๆมันงั้นบอกแม่ไม่ต้องซื้อละพอละเต้นดิเต้นดิ
<laughs> โอ้โหสวยมากค่ะพูดพูดพูดเนาะน้องเพชรนี่เพิ่นสิเป็นอันแบบเด็กน้อยฉลาดฉลาดหลายท่านผู้ชมเอ้ยตั้งแต่สนี่เลี้ยงมาแต่ยังน้อยพู้นแหละเพิ่นเป็นคนฉลาดดื้อแล้วก็ฉลาดพร้อมอืมอันนี้มามาเล่นอยู่พาเด็กน้อยมาเล่นเนาะเฮาก็มานำเพิ่นแหละมาเปิดหูเปิดตาท่านผู้ชมเอ้ยได้เบิ่งหลายหลายที่หลายหม้องหลายบ่อนป๊าดสนี่ก็อยากกินแต่ปิ้งปลานี่แหละท่านผู้ชมพู้นน่ะ <coughs> อู้สมาตัวใหญ่แท้นี่น่ะอืมใหญ่โพดใหญ่โพเฮ้ยตัวเงินตัวทองอู้เบิ่งแหน่ท่านผู้ชม
ดูดิ ตัวเบลเลอร์เบเทอร์โอ้ดูนั่นนั่นแย่งกันด้วย
ว้าย
นี่ไม่ต้องไม่ต้อง มาดิ
อืม
เร็ว เร็ว
โอ้โหมีการเรียกอีกตั้งตั้งชื่อได้อีก
ปากทีมปากทีม สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ยัง
หวัดดีหวัดดีค่ะยัง
สวัสดีค่ะยัง
เอาหวัดดีสวยๆค่ะลูกโอ้ยหวัดดีค่ะอันนี้น้องพีมเนาะตอนสนีมาเลี้ยงเพิ่นน่ะตอนนั้นเพิ่นหาก็ได้ปีปีปีห้าหรือปีหกเดือนนี่แหละตอนนี้โตมาเลอะเลยอ้วน
สวัสดีค่ะสวยๆยัง
<coughs> ได้ลิ้นก็แบบว่าแบบว่าอันได้ลิ้นกับเด็กน้อยก็คิดฮอดหลานเนาะก็ลิ้นลิ้นไปแล้วก็ลิ้นไปแล้วก็บางทีก็มีความสุขไปนำท่านผู้ชมเอ้ยลูกหลานเราก็ประมาณส่ำนี้แหละน้องกิกิบุมบี้น้องอเนยน้องเสือน้อยน้องไอคิว บัดนั้นเด็กน้อยสองคนนี่ก็คือแบบว่าเขาติดติดซะนี่หั้นนะเวลาเห็นก็แล่นใส่ยัวเยียๆมันก็เลยแบบ
ให้ทีละอันดิลูก ให้ทีละอัน
มีความสุขน่ะท่านผู้ชมเอ้ย
ต้องไปสนใจม้า
เรียนตัวเงินตัวทอง
ทีละอันทีละอันทีละอัน
แม่มันบัง
ลายสวยมาก อ
ยังยังไม่รู้จักอิ่มเลยดูสิ
ื ม ป่า เนี่ยอันนี้สิเป็นแบบว่า เป็นแบบสะพานเข้ามา เข้ามาปล่อยอยู่กลางหนองเลย อ้าวอ้วน
เอาเพียระวัง
มีการมีการเลี้ยงนกต่อ มีการเลี้ยงนกต่ออีกค่ะผู้ชม <coughs> อ่าเมืองไทยนี่มีอิหยังแบบหลายๆอย่างเลยเนาะ
พี่อะไรตอนนั้นอยู่กู้ภัยโม
มีให้แบบให้เบิ่งเอ้ยน้องเพียร อันนี้เพิ่นชื่อน้องเพียร อันน่ะชื่อน้องน้องพิมพ์อะนะน้องพิมพ์น้องเพียร นี่น้องพิมพ์ตัวอ้วน
ตอนนั้นไม่อบรม
อ่าน้องเพียรนะดื้อดื้อน้องเพียรกัน
อ่ะเอ ไม่นะ
<coughs> ถุงยาง
เอหัวร้านที่เจาะ
อันนี้อันนี้เจ้ อันนี้เฮียเสื้อสีแดงนะ เพิ่นพาเพิ่นพามาเล่นเพิ่นว่าดีกว่ากลับห้องไปแล มันแบบว่าอย่าเพิ่มกลับเพิ่นน่ะมันแฮ่งร้อนแล้วให้มาเฮามา มาเล่นมาเบิ่งบรรยากาศก่อน <coughs> มาเที่ยวหลายๆหม้องเพิ่นว่า มาเบิ่งก่อนเปิดหูเปิดตาไปนำเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยพามาเล่นเพิ่นก็ดีดีหลายเนาะ คือแบบว่าคนไทยเพิ่นสิมีน้ำใจเนาะมีน้ำใจแบบ <coughs> มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ดีเฮาก็บ่เคยเว้าบ่เคยแบบว่าบ่เคยเว้าว่าเออเมืองไทยบ่ดีดีท่านผู้ชมเอ้ย <coughs> ดีอีหลี น้องพิมพ์เกลือเกลือ เกลือต่อ
แดด ไม่รู้ต้องอยู่ว่าฟ้าเขาอยู่เปล่า เมื่อเช้ามึงเอามาแล้วเมื่อเช้ามึงเอามาเท่าไหร่
น้อง น้องพิมพ์เกลือนกต่อโอ้ หมูอ้วนเอ้ย <laughs>
ขี้มูก
มาเด้อมาฮอดห้องแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง มากินข้าวนำกันเด้ออันนี้ตำข้าวปุ้นแม่น้องอเนย ตำข้าวปุ้นแล้วก็แจ่วแม่น้องอเนยตำ
เกี่ยวไม่เอาจะต
แล้วก็ ปิ้งหมูแม่แม่น้องอเนยซื้อมาจากบาทนะเฮ้ยอันละจากบาท
ำสิบห้า
อันละสิบห้าบาทสามสิบ สี่สิบห้าบาทพุ่นน่ะ
ผลไม้
อืมผลไม้แนวกินกะ
กินน้ำกันนะพี่น้องสุขสุขคน
มาเด้อท่านผู้ชมเอามากินข้าวนำกันเด้อ
เกี่ยวเขาตำเองกินลายพี่น้อง
มาเด้อท่านผู้ชมมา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 กินข้าวนำกัน กินข้าวยามแมลง
สบายดีพี่น้องกินข้าวเด้อ
ข้าวเหนียวกับบ่ได้ใส่อันติ๊บข้าวเนาะเพิ่นใส่ถุงยางไว้แม่น้องอันนี้ใส่ถุงยางไว้
จำแจ่วเฮาตำเอง
ใส่ก็ใส่มันจังร้อนตลอด เอ้ยกินอันตำข้าวปุ้นกัน
ใส่บ่เป็นอะไรใช่บ่
อร่อยมาก
แพ้ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บแซ่บกระทุงสวง
แล้วพูดบ่ได้ตำบ่เนี่ย
ช่วยมืออื่นด้วย
อืม เขาว่าจะถามแม่น้องแก้มบุ๋ม
ว่า อะไร
ไปเฮ็ดงานมื้อแรกเป็นอะไร
โอเคอยู่พี่น้อง
แม่น้องอะไรเด้ ฮะ
ลงพี่น้อง ลงหมองที่เขาเคยมีอันนั้นอันนี้นะเขาลงเขาล่างมาแล้วให้มายืนถืออยู่ในเขาลงเขาแบบ เห็นยังบ่ถือเลยมื้อนี้นะ
อืม
เจ๊เฮากับน้องฟางนั่น
เขาบอกก่อนบอก
หัวควันพินิจจำได้เปล่าทำนมจีบได้เปล่าเป็นเปล่าเป็น
อืม
อืม
จุ่มเป็นเปล่าเป็นโอ้เก่งเก่งยังจำได้ครับบอก
อืม
แต่ยังก็ลงลงลืมๆมันนี่แบบ
โอเคพี่น้องเอ้ยเฮ็ดสำเร็จแล้วโอเคอยู่บ้านเฮาแห่งถูกกว่านี้เนาะ
บ่เข้าที่เข้าทางพี่น้องเอ้ย
มันจะคอยได้นั่งเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่บ้านเฮาก็ได้
แต่เฒ่าแก่เฮาก็ใจดี
อืม
ใจดี
สู้ได้พี่น้องเลย
เวลาถ่ายคลิปเขาจะบ่หาย
ว่า เพิ่นให้ถ่ายเลย
อืม แต่สนี่มัน สนี่นะคือแบบยามเวลาเราเฮ็ดงานเราก็บ่ได้ค่อยถือโทรศัพท์
อืม
เพราะว่า เฮ็ดแต่งานเนาะ ตั้งใจเฮ็ดงาน
ตำบักหุ่ง แซ่บเลย
กินข้าวยามแลง
ตามพี่น้อง
กับ กับน้อง
แซ่บคือเก่า
สามพี่น้องกับสามเป็นชีพี่น้องว่ากัน บ่ได้นอนง่าย นี่นางเบิ่งนางก็มาเว้ากับเฮาเฮาจนตื่นพี่น้องเมื่อคืน
พี่น้องเอ้ยหัวใจจะสิแตกบ่ขึ้นนอนเด้อ
อืม จะว่าไงเฮ้ย
ห้องห้องเอาห้องเอา
ใส่ใส่สายสมุทองแต่บ่ได้ยินคนข้างนอก
บ่ไหว
แต่พอ ห้องเอาห้องเอา
เดี๋ยวเรือเว้ากับบ่ว่าตัวเองว่าเสียงดัง
นี่ก็ได้นะคะ
อืม เราล่างห้างห้อง
แซ่บหลายแซ่บบ่พริกตำ
กินแบบว่า ซุมเฮาก็สิกินแบบประหยัดแหน่จักหน่อย
อยากจาง
เพราะเงินเดือนก็ยังบ่มีไผได้ ตอนนี้ก็ยังบ่ได้ฮอดเดือนค่ะ
แม่น
แม่น
หากใกล้แล้วแหละท่านผู้ชม ยังบ่กี่มื้อก็ฮอดเดือนละ
อืม
วันที่เก้าวันที่ยี่สิบสามเนาะตอนนี้ตอนนี้ลงมาถ้าวันที่ยี่สิบสองมาฮอดวันที่ยี่สิบสามไปเฮ็ดงาน
เราสิไข่
แต่วันที่ยี่สิบสามก็คือสิได้เดือนหนึ่ง
อืม เอาลงฮอดวันที่สิบสามเพงานวันที่สิบหกวันที่
อืมอืม แม่น้องแก้มบุ๋มก็โทรไปหาลูกก็อย่าห้องอย่าหายลูกเห็น
อืม
อือหือ
แบบใจแข็งๆไปหายก็ไปใส่ผู้เดียวเฮ้ย
ทำใจได้แล้วพี่น้องเอ้ย
ตั้งใจหาเงิน
ขอบคุณหลายๆที่เป็นห่วงเป็นใยแม่น้องแก้มบุ๋มนั่นแหละเนาะ
เพิ่นมาบ่ให้หาย
เพราะว่าครั้งแรกเนาะเฮาก็บ่เคยจักเทื่อ เฮาก็ยังบ่ชิน
เพราะว่าลูกเต้าเฮาสิเป็นปมด้อยเพิ่นน่ะแม่น
พ่อก็ยังเป็นห่วงลูกอยู่ดอกโทรมาลูกคุมื้อ
แม่น
เนาะ
โทรมาหาน้อง
โทร
อืม
แก้มบุ๋มคุมื้อ
โทรบ่เฮ้ย
เออคุมื้อ
แต่เฮาบ่รู้จักพี่น้องบ่ได้โทรหาเฮา
โทรหากูมื้อบ่
ได้ยินข่าวว่าอยากมาเอาลูกไปอยู่นำ
ไปอยู่หยังจังน่ะ
บ่ฮู้
อยู่คนเดียวไปเถอะ เนาะจะไปอยู่ให้ยัง
เขาก็คิดฮอดลูกเนาะ
นิ้วเนอะ
ว่าสู้ไหวบ่เป็นงานมาแหละ
ไว้ สู้เพื่อลูกเนาะ
ตั้งใจเฮ็ดงาน
เนาะ
ยังมัน
เนาะค่ะ
อุ่นเด้อ
อุ่นมาแล้ว
ถุงยางเก็บไว้ มื้อนี้ซื้ออันนี้มา มาใส่ข้าว
สู้เพื่อ สู้เพื่อลูกเฮาพี่น้องเอ้ยเพื่อวันข้างหน้าเนาะ แม่น้องแก้มบุ๋มทำใจได้แล้ว ก็ย้อนว่า
มาทำงานทำงานเนาะ
แม่มี คนที่ว่าผู้ใหญ่ใจดีหั่นแหละเพิ่นบอก
บ่แม่นเอื้อยแม่นน้องก็ยังปลอบใจดีนะ
เพิ่นบอกทุกคลิปมาแหละบอกทุก คอมเมนต์สำหรับเพิ่นให้กำลังใจเนาะ
แต่นี่น่ะซึ้งนะบ่แม่นเอื้อยบ่แม่นน้องบ่แม่นพี่แม่นน้อง
คนไทยนะแม่น้องแก้มบุ๋มน่ะก็หลาย
เขามาให้กำลังใจ
แม่นเห็นคลิปเฮานั่นแบบมันค่อยมันเงียบมันเป็นอะไรก็ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อที่เป็นกำลังใจให้แม่น้องแก้มบุ๋มมาตลอดครอบครัวลูกแม่ลูกเนาะ กินข้าวนำกันซ้ำกับน้องก็แซ่บพี่น้อง
กินหลายๆ
เอ้ยเอ้ยสนี่อยู่ผู้เดียวเพิ่นเหงาเลยเนาะ
ข้าวเหนียวมาแต่บ้านเขานิ่มๆเนาะอ่อนเลย กินหลายๆจะได้มีเหือมีแห้งเฮ็ดงาน เอา บัดเมื่อยจ่อยพร้อมก็เมื่อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะบ่เฮ็ดเบิดมื้อ
น้ำหนักรู้สึกน้ำหนักลดเดิม
เนาะ
อืม
จ่อยแล้วก็เมื่อยแล้วเว้ย
อืม
จอยแห้ง
เลขไข่
อืมไข่ก็มี อืม
ที่ไหนไผ่
กินละลายไม่ต้องไปบ่ม
เอาไผ่ยังบ่เป็นเอาพี่น้องเลยเอาผิดว่าถือ <laughs> ความทางกับ
อืม
ไอ้เกี้ยวเกี้ยวทาแน่
ให้ให้อัน
ไอ้เกี้ยวตาอยู่กลางทางเลย
ให้แม่น้องเนยถาอยู่กลางหนทาง
เดินรถจะตามไอ้เกี้ยวตาย
แม่ นางเคี้ยวก็เรียกกำลังนางเคี้ยวก็ไปสดเลยนางเคี้ยวเลี้ยวขวมทางเลย
ไปเลย บ่ท่าไปเลย
ถ้าอย่างหัวพี่น้องเลย พอ
ความทางก็ดึงแขนมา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 
เพราะว่าทางมันลายเลยเนาะ
มามาบัดรถมันอยู่อยู่ใกล้เขาก็จอดให้เขาเจ้านั้น เพิ่นยืน
พระเจ้าดีเบิ่นแหละ
ยืน
พระเจ้าดีนำ
ยืนบ่ข้าม
แม่น
ถ่ายรถไปเบิดจังข้าม
เอาละเนอกคลิปนี้กัน ขอขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ มีหยังกับคอมเมนต์เข้ามาบอกหน่อยเด้อท่านผู้ชมเอ้ย มาติมาเตือนได้เด้อหรือว่ามาบอกมาสอนก็ได้
อันนี้ก็บ่ได้ไหว
อย่างเนาะ
เอาลงหน้าลงหลัง
แบบว่า ขอบคุณที่ว่าบ่ขันโฆษณาเนาะเบิ่งโฆษณาจนจบ
แม่น
กับบ่ขามโฆษณาให้สนีแบบว่า ครอบครัวมีรายได้สนีก็ขอขอบคุณหลายๆเด้
ก็ขอบคุณหลายๆเด้อ
อ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อคลิปนี้ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสนีป่าด้วยท่านผู้ชมกล่าวคำว่าสบายดี ขากล่องก็บ่มีท่านผู้ชมเอ้ย